오늘은 하늘이 아주 파래.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงสิบอันดับต้นไม้พันธุ์หายากและราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ หนึ่ง มอนสเตอร่า ต้นไม้ขายดีที่พันแรกกันที่มอนสเตอร่า ถ้าให้เอ่ยนามของต้นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในนาทีนี้เป็นต้นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากต้นมอนสเตอร่า ทุกคนทราบกันหรือไม่ว่าต้นไม้นี้มีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ปัจจุบันนี้ต้นมอนสเตอร่าคือต้นไม้ขายดีที่สุดที่มีราคาสูงถึง สองล้านบาทกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่สู้ราคาไหวก็ไปสอยกลับมาไว้ที่บ้านด่วนๆ สอง ยางอินเดีย ต้นไม้ราคาแพงและขายดีเหมือนกัน เป็นต้นไม้ที่มีรูปร่างและรูปทรงที่สวยงามมาก เป็นไม้ประดับที่เหมาะกับการปลูกไว้ในบ้านที่สุด ยางอินเดียมีลักษณะเด่นหลายอย่างไม่ว่าจะมีใบสีเขียวเข้มสวยที่ทางยังปลูกง่ายดูแลง่ายมากๆ ที่สำคัญเป็นต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้อีกด้วย หืม คุณสมบัติดีขนาดนี้ คุ้มแล้วกับเงินที่เสียไป สาม ไทรใบสัก มาต่อกันที่ต้นไม้ขายดีตระกูลไทรกันบ้างนะ เอาใจคนที่ชอบต้นไม้กลุ่มนี้ ยอมรับว่าต้นไทรใบสัก เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นและใบที่สวย โดดเด่นจริงๆ ไม่ว่าจะปลูกไว้ตรงไหนของบริเวณบ้านก็เข้ากันไปหมด หรือจะนำมาตั้งไว้ที่มุมใดภายในบ้านก็ดูสวยงามเข้ากันมาก ราคาแพงนะแต่เชื่อเถอะว่าคุ้มค่าทุกคน สี่ กวักมรกต อันดับสาม พันไม้ขายดีและราคาแพงมาก กวักมรกตยอมรับเลยว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่เราชอบมาก เพราะมีลักษณะที่สวยสะดุดตา แพงแค่ไหนก็ยอมสู้เพราะสวยจริงๆ ใบมีสีเขียวสวยเงางามมาก ใครที่ได้มองและสัมผัสเป็นอันต้องหลงใหล มีความถึกทนทานไม่ตายง่าย จัดอยู่ในพันไม้มงคล ห้า แคคตัส เป็นต้นไม้ที่ไม่ว่าจะเทรนไหนจะเข้ามาแทนที่ก็ยังมีตลอดไม่มีสิ่งใดมาโค่นล้มล้มต้นไม้ประเภทกระบองเพชรต้นนี้ได้เลย แคคตัสจะเป็นไม้ประดับพันธุ์เล็ก มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการกรองแสงได้ดี ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายตา อีกทั้งความหมายของมันก็น่าสนใจ สามารถมอบเป็นของขวัญให้บุคคลสำคัญก็ได้ หก ว่านงาช้าง จัดอยู่ในประเภทไม้มงคลต้นไม้ขายดี เช่นกันผู้คนนิยมซื้อมาไว้ติดบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่หายากและราคาแพงมาก มีลักษณะเด่นหลายอย่าง และคุณสมบัติประเดชหลายข้ออย่างเช่น สามารถฟอกอากาศได้ดี เลยยิ่งถ้านำไปวางไว้บนโต๊ะทำงานเชื่อไหมว่าทำงานคล่องเลยล่ะ เจ็ด ราชินีหินอ่อน อ่า ราชินีหินอ่อนเป็นพันธุ์ไม้ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามแต่ประโยชน์ของมันที่สามารถดูดซับสารพิษอย่างแอมโมเนียที่มาจากน้ำยาล้างห้องน้ำและน้ำยาเช็ดกระจก จากประโยชน์ทำให้เป็นต้นไม้ชนิดนี้มีราคาสูงและเป็นที่นิยม แปด ช้อนเงินช้อนทอง มาต่อกันอันดับต้นไม้ที่เก้าต้นไม้ขายดีและราคาแพงที่สุดในโลก ช้อนเงินช้อนทองเป็นต้นไม้ยอดฮิตที่พบเห็นกันเกือบทุกบ้าน จัดเป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมเรื่องของการงานการเงินให้มั่นคงก้าวหน้ารวมถึงสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต คนส่วนใหญ่จึงนิยมซื้อมาตั้งไว้ที่บ้าน เก้า ลิ้นมังกร พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ไม้ที่หลายๆคนเลิกฮิตกันไปแล้ว แต่พอช่วงนี้เทรนด์ต้นไม้กำลังมาแรงทำให้ลิ้นมังกรกลับมาโด่งดังและราคาอัพขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมาก เดิมเป็นพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายมากๆ แถมลักษณะของมันก็สวยงามไม่แพ้พันธุ์อื่นๆที่กล่าวมาเลย ปลูกที่ภายนอกบ้านก็ได้หรือจะนำมาจัดตกแต่งไว้ภายในบ้านก็ได้อีกเช่นกัน สิบ พูลู เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ขายดีเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการต้นไม้ที่สุด เพราะเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายโตไว และทนทานแถมยังปลูกได้ทุกที่ในบริเวณบ้าน ภายในบ้านก็สามารถปลูกได้เหมือนกัน เช่นริมประตูหน้าห้องน้ำริมระเบียงห้องเป็นต้น ก็ขอจบคลิปสิบอันดับต้นไม้พันธุ์หายากและราคาแพงที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ